หากใครได้มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่น แล้วอยากกินอาหารไทยที่บรรยากาศร้านสวย น่านั่ง เราแนะนำร้านนี้เลย สีนานวลคาเฟ่ ที่รวบรวมอาหารไทยที่อร่อยและหลากหลายไว้ที่ร้านแห่งนี้ ร้านสีนานวลคาเฟ่จัดว่าเป็นร้านสุดยอดอาหารไทย มีอาหารไทยประยุกต์คาวหวานหลากหลายเมนู รสชาติถึงเครื่อง และการตกแต่งจานอาหารที่อลังการ จนเป็นที่ดึงดูดของกูรูอาหารทุกคนค่ะ ในส่วนของความเป็นมาของร้านสีนานวลคาเฟ่เกิดขึ้นจากความชื่นชอบอาหารของเจ้าของร้านเอง นั่นก็คือคุณตูมตามพานุพลแสงบุญศรีที่ต้องการรับประทานอาหารไทยได้ในบริเวณรอบรั้วมหาลัย อีกทั้งยังทดลองเข้าร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และเห็นว่ารายได้ดีจึงตัดสินใจกลับมาเปิดร้านเองที่ขอนแก่น การเลือกขายสินค้าที่เป็นปัจจัยสี่ของมนุษย์ เพราะเชื่อว่ายังไงสินค้าเหล่านี้ก็ต้องขายได้ค่ะ การคัดสรรวัตถุดิบโดยยึดตัวเองเป็นหลัก ซื้อเหมือนซื้อให้ตัวเองรับประทาน จึงทำให้ทางร้านมีอาหารที่มีคุณภาพให้แก่ผู้รับบริการ คุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับคือความอิ่มอกอิ่มใจจากการบริการของทางร้าน ซึ่งเกิดจากการใส่ใจรายละเอียดในการบริการ ตกแต่งอาหาร การตกแต่งร้านให้เข้ากับสิ่งที่ขายให้แก่ลูกค้า ดังนั้นลูกค้าจะเห็นคุณค่าของการบริการที่ได้รับเอง ปัจจัยที่มีผลต่อผู้ให้บริการร้านสีนานวลคาเฟ่นั้น โดยพนักงานในร้านพอใจกับเงินเดือนและสวัสดิการที่ได้รับในปัจจุบัน ซึ่งมีความเหมาะสมกับหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ เหมาะกับความรู้ความสามารถ และมีผลงานที่น่าภาคภูมิใจในการทำงานค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อผู้รับบริการร้านอาหารสีนานวลคาเฟ่นั้น เนื่องจากทางร้านมีความน่าเชื่อถือในเรื่องของรสชาติ ราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ โดยผู้รับบริการมักจะมีการศึกษาข้อมูลของทางร้านก่อนที่จะเข้ารับบริการ อีกทั้งทางร้านมีการโฆษณาหรือโปรโมทสินค้าให้มีความน่าดึงดูด ลูกค้าที่เคยใช้บริการร้านนี้ แล้วเกิดความประทับใจและกลับมาใช้บริการซ้ำ ในส่วนผู้ใช้บริการได้รับสิทธิประโยชน์มีความต้องการใช้บริการร้านนี้ และทางร้านสีนานวลคาเฟ่มีบริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการอีกด้วยค่ะ ใครๆ ก็สามารถทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้เมื่อมีโอกาส ซึ่งโอกาสนั้นเข้ามาเรื่อยๆ และอยากให้ศึกษาการตลาดให้ดี เพราะการตลาดมีความสำคัญ เรื่องของสวอตในการแข่งขัน คือการทำอย่างไรให้ตนเองสามารถมีจุดยืน และอยู่เหนือการแข่งขันจากคู่แข่ง และถือเป็นการลดคู่แข่งลง ทำอย่างไรให้ขาดทุนน้อยที่สุด และเมื่อเกิดข้อผิดพลาด จะทำอย่างไรให้ไม่เกิดผลกระทบต่อเรามากที่สุด เท่าที่สามารถจะทำได้ค่ะ